สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยนะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดวันอะไร วันฉัตรมงคลปะ <laughs> ลืม อ๋อ อยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวต้องไปอยู่เวรต่อนะคะ ก็เลยรีบพืชรีบพืชนะคะ วันนี้นั่งในบ้านเนาะ นั่งหน้าบ้านไม่ได้ ย่านั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านนะ เดี๋ยวไปรบกวนสมาธิการรับประทานอาหารเช้าอันโอชะของคุณย่านะคะ เสด็จย่ารัศมี เสด็จย่าสุภีรัศมีแข พี่ฝนยังไลฟ์ใน TikTok อยู่เลยไม่รู้ออกมาหรือยังนะคะ พี่ฝนยังไลฟ์ใน TikTok อยู่นะคะทุกคน พอดีอพอเข้า TikTok แล้วเนาะก็เลยขอตัวมาไลฟ์บ้าง บอกว่าพี่ฝนเดี๋ยวหนูไลฟ์แป๊บนึงนะ เดี๋ยวหนูไปอยู่เวรต่อแล้วก็ดี พอดีเลื่อนไปเลื่อนมาก็ทุกคนก็เจอเจออ๋อภูมิคุ้มกันต่ำนะ นะคะ ภูมิคุ้มกันต่ำเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เรามาเช็คกันว่าเราเป็นโรคภูมิคุ้มกันต่ำไหมนะคะ ภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากเรานอนน้อย นอนน้อย เออ พักผ่อนน้อย เครียดนะคะ อันนี้เกิดจากเรา เอ่อเครียดทำงานหนักพักผ่อนน้อย อันนี้เลยทำให้เม็ดเลือดขาวเราอะมีปัญหานะ เม็ดเลือดขาวเราผิดปกติเลย ไปทำให้เราอะเป็นภูมิคุ้มกันต่ำนะ ภูมิคุ้ม แบบภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยนะคะ คือ คือ เกิดจากเราเครียด เราพักผ่อนน้อย แล้วสิ่งที่สิ่งที่จะตามมานะคะ ถ้าเราพักผ่อนน้อย ทำงานเยอะมาก ดื่มน้ำน้อย กินอาหารไม่เพียงพอ แล้วก็ไม่ออกกำลังกายนะคะ สิ่งที่ตามมาเลยคือ เอ่อ เรื่อง ระบบ เอ่อ ภายใน ระบบอะไรนะ ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องเสีย อะไรเงี้ย เออ ระบบท้องผูกนะคะ ถ้าเมื่อ ถ้าเมื่อเราท้องผูกบ่อยๆ ก็จะทำให้เราเป็นริดสีดวงทวารหนักนะคะ อันนี้ก็คือเกิดจากภูมิคุ้มกันต่ำเนาะ อย่างน้อยอ่ะเราก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะ ห้านาที สิบนาทีก็ยังดี การทำงานบ้านก็คือการออกกำลังกาย เมื่อวานก็ไปถางหญ้ามามืดๆนะคะ เมื่อ เมื่อวานก็ อ่า ดู ดูลูก ไอ้พาลูกไปซื้อขนม กลับมาก็เกือบทุ่มแล้ว ก็ไปถางหญ้า ตอนแรกว่าจะถางแบบตอนเย็นๆ แดดร่มๆไง ทีนี้พอไลฟ์สดเสร็จเนาะ ก็ไลฟ์สดสักห้าโมงกว่า ก็พาไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ออกก่อนนอนด้วยนิดนึงประมาณห้านาทีนะคะ ขอแค่แบบบิดเอวนิดๆหน่อยๆ ห้านาทีก็ยังดีนะคะทุกคน แล้วก็เรื่องท้องผูกท้องเสียเนี่ยนะคะ เกิดจากภาวะภูมิคุ้มกันต่ำนะ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของ เป็นแผลแล้วหายช้าเป็นแผลแล้วหายช้า แล้วก็แผลติดเชื้อง่าย หรือร่างกายเราติดเชื้อง่าย แล้วก็อีกข้อหนึ่งเนาะ อ่ะ ข้อ อ่ะ อ่ะ ปุ้ยไม่ได้พูดเป็นข้อๆใช่ไหม อ่ะ ข้อหนึ่งเป็นหวัดง่าย เนื่องจากภูมิคุ้มกันต่ำ อ่ะ สอง อ่ะ แผลเราติดเชื้อง่าย สาม เราอาจจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรติดไวรัสง่ายเป็นนู่นเป็นนี่นั่นง่ายนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยรับพรค่ะคุณลีนขอบคุณมากมาอวยพรให้ปุ้ยด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ นะคะ โอ้ยคุณลีนนะไม่ไปซื้อกาแฟปุ้ยสักทีเนาะ เข้าอะไรนะเข้าอเมซอนใช่ไหมเข้าอเมซอนแก้วตั้งเท่าไหร่ของปุ้ยแค่สิบเจ็ดบาทเนาะแต่อย่างว่าแหละนะมันไม่ฮารุฮาลาทานไม่ได้ ไม่ฮารุฮาลาเออสิบเจ็ดบาทไม่ฮารุฮาลาอีฉันไม่กิน อุ้ยปุ้ยไม่ได้ว่าคุณลินปุ้ยไม่ได้ว่าคุณลินปุ้ยแบบบางคนเป็นจริงๆเพื่อนปุ้ยเพื่อนปุ้ยเขาเป็นนะถ้าไม่ใช่สตาร์บัคมันไม่กินนะมันไม่เข้าเนี่ยปุ้ยเถียงกับมันจะตายเพื่อนปุ้ยอ่ะเออถ้าไม่ใช่สตาร์บัคมันไม่กินนะ มันหัวสูงมากจะทะเลาะกับมันจะตายแต่อย่างว่าแหละเงินมันเนาะมันมีตั้งเออเราก็พยายามแบบว่าเฮ้ยทำไมมันไม่กินของมีประโยชน์วะคือเราเราไม่ได้ขายของเพื่อนนะเราไม่ได้ขายของไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราขายของแล้วเราจะไปยัดเยียดเพื่อนว่าเฮ้ยต้องซื้อของเรานะไม่ใช่เราอะซึ่งเราอะเอาตัวเองอะไปอยู่กับความรู้ว่าเฮ้ยเอ่อถ้ากินแบบ อะไรที่แบบมันมีแบบว่าไขมันทานมันมีน้ำตาลเยอะแล้วแล้วสุขภาพเราจะเป็นยังไงเออมันจะเกิดโรคอะไรกับร่างกายเราบ้างคือเราไปให้ความรู้เขาไงแต่เขาไปตีความหมายผิดว่าเราอะไปอยากขายกาแฟเขาจริงๆเราไม่ใช่คือเรารู้จักใครแล้วเราอยากให้ความที่เป็นสุขภาพดีกับเขาเราอยากให้แบบความรู้กับเขาอะนะคะทุกคนซึ่งอ่ะความรู้เนี่ย หมอแต่ละคนก็ยังไม่ไม่ไม่ได้เจาะลึกนะแต่ว่านายแพทย์เปี่ยมโชคที่ปุ้ยอยู่กับโบตาพีเนี่ยนายแพทย์เปี่ยมโชคเขาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญยี่สิบกว่าปีกับโภชนาการที่จบมาจากเมืองนอกนะคะทุกคนซึ่ง ปุ้ยจะมีลูกค้าสองคนที่เป็น โรคพุ่มพวงซึ่งคนแรกคนแรกอ่ะ คนแรกที่เป็นโรคพุ่มพวงอะนะเขาเอาโปรตีนโบตาพีไปให้หมอดูแล้วหมอเข้าใจว่าโปรตีนตัวนี้มันเป็นถั่ว สี่ชนิดนะถั่วแดงถั่วดำถั่วขาวถั่วเขียวซึ่งทานได้แต่ลูกค้าคนที่สองที่เป็น โรคโรคพุ่มพวงอ่ะแม่ค่ะลูกค้าคนที่สองอ่ะหมอบอกว่าห้ามถั่วทุกชนิดถั่วทำให้ตัวบวมจริงๆแล้วไม่ใช่นะเห็นไหมหมอสองคนยังยังยังเข้าใจไม่ไม่ถูกต้องเพราะว่าเขาไม่ได้เฉพาะทางแต่ละอย่างใช่ปะเขาไม่ได้เป็นเฉพาะทางทางด้านโภชนาการใช่ไหมเป็นหมอเฉพาะทางทางด้านแบบว่าโรคภูมิแพ้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่หมอคนนี้เข้าใจหมอคนนี้ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะทานได้นะคะการที่จะทำให้ตัวบวมจากโรคแพ้ภูมิแพ้ตัวเองนี่คือของหวานของหวานแล้วก็โปรตีนที่เป็นถั่วเหลืองเท่านั้นอ่าของปุ้ยไม่ใช่ถั่วเหลืองไงของปุ้ยเป็นถั่วเขียวไง ก็เลยไม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ตัวบวมจากโรคภูมิแพ้ตัวเองเลยนะนะคะ จะทำให้ดีขึ้นด้วย อืม ดีขึ้นด้วยเรื่องจากอะไรอ๋อยุบลงแล้วก็ มีเอ่อร่างกายแข็งแรงขึ้นไม่อ่อนเพลียนะคะ เพราะว่าน่าน่าจะเพลียตลอดเวลาเพลียตลอดเวลาเลยเพราะปุ้ยถามถามกับลูกค้าแล้วเขาบอกว่าเขาเพลียเขาเพลียแต่เขาไม่ได้บอกเราไงเขาแค่บอกว่าเขาเป็นเบาหวานเออเขาเป็นความดันเขาไม่ได้บอกเราว่าเป็นภูมิแพ้ตัวเองไงเออปุ้ยถามว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออเขาก็บอกว่าเขาแค่เป็นเป็นเบาหวานเป็นความดันแล้วก็ ไม่มีฮอร์โมนเขาผ่าตัดมดลูกทั้งสองข้างเหมือนแม่ปุ้ยปุ้ยบอกเอ้ยอาการเหมือนแม่ปุ้ยเลยนะอันนี้ตัวอะไรมาทำรังตรงนี้เนี่ย ปะตัวอะไรวะ ตัวอะไรมาทำรังตรงนี้หมาล่าเหรอ
หมาล่า
มันมันต่อยไหมหมาล่านะ
ไม่ต่อยหรอกมันเป็นเรื่องของมัน
โอเคมันมาทำรังนะคะสวัสดีค่ะคือ ไม่เราไม่ได้บังคับนะว่าเฮ้ยต้องมากินโปรตีนฉันต้องมากินกาแฟฉันจริงๆแล้วแค่ออกมาให้ความรู้เฉยๆว่าเออถ้าถ้าคือปุ้ยเป็นคนกินกาแฟไงเป็นคนกินกาแฟเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ เราก็มันสิ่งที่กาแฟมันทำให้ที่มันทำให้ปุ้ยนะที่ปุ้ยแบบได้รับผลกระทบจากกาแฟที่ปุ้ยทานมานะก่อนที่จะมาเจอกิ้งกือก่อนที่มาเจอโปรตีนโบตาพีนะก่อนที่จะมาเจอกาแฟเอสพาคอฟฟี่นะกาแฟที่ปุ้ยทานแบบร้านนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยกาแฟกระป๋องเอยกาแฟเซเว่นเอยกาแฟแบบ อ่าเมืองเนออะไรเงี้ยขออนุญาตพูดเอ่ยชื่อเพราะปุ้ยเป็นคนชอบกินกาแฟสดอะไรนะ ไล่ลอดช่อระดาอะไรเงี้ยคือปุ้ยกินหมดเลยนะคะถ้าเห็นกาแฟแบบกาแฟสดหรือกาแฟอะไรขอให้เป็นกาแฟที่ว่าป้ายข้างทางว่าเป็นกาแฟเฮ้ยมันเหมือนแม่เหล็กเลยทุกคนมันเหมือนแม่เหล็กว่ามันดูดเราเข้าไปแบบแล้วอีฉันก็เหมือนจิตวิญญาณอีฉันก็แบบลอยไปโดยที่พาร่างกายไปโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยอีฉันก็ไปซื้อนะคะทุกคนแล้วหุยน้ำตาลนะทุกคนน้ำตาลที่มันทำให้ให้ให้ร่างกายปุ้ยนะโอ้โหสิวขึ้นสิวขึ้นตลอดเวลาไม่เคยยุบเลยไม่เคยยุบเลยสิวเนี่ยไม่เคยหน้าเนี่ยไม่เคยแบบ ไม่เคยห่างจากสิวอะไม่รู้รักอะไรนะนักหนาเออนะคะแล้วก็ผิวดำมากผิวคล้ำมากผิวไม่สดใสให้ทาครีมทาโลชั่นกินคอลลาเจนอะไรยังไงก็คือตอนนั้นยังไม่ได้เจอคอลลาเจนของโปรตาพีนะก็ไปกินคอลลาเจนเซเว่นเอยนู่นนี่นะอะไรที่เขาว่าดีซื้อหมดอืมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยปิยสมามีอะไรแบบว่าดีลองหมดนะคะปิยสมาลองหมดนะคะเพราะฉะนั้น คือมันต้องลองปะเออลองไปลองมาอีชั้นหน้าพัง <laughs> หน้าพังแล้วก็อ้วนขึ้นจากคอลลาเจนชนิดหนึ่งที่มันมีรสหวานมากอืมมันมีรสหวาน ก็ทำให้ปุ้ยแบบว่า โหมันอ้วนขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ ใช้เอ่อแล้วก็ อดข้าวออกกำลังกายก็หุ่นไม่ลดนะ เออ เมื่อก่อนเข้าใจผิดค่ะ การที่เราไม่กินข้าวเย็นน่ะ ไปกินขนมแทนข้าวเย็น ไปกินเอ่อนมจืดแทนข้าวเย็นทำให้เราแบบลดหุ่นได้ โอ้โห เข้าใจผิดมาตลอด เนี่ยด้วยความที่เราไม่รู้นะ ความที่เราไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลย เราแค่ไปเข้าใจว่า อดข้าวเย็นก็คือเดี๋ยวตื่นมาก็ผอมแล้ว พรุ่งนี้ก็ผอม อดข้าวเยอะๆจริงๆแล้วโหมันทำให้ระบบเผาผลาญปุ้ยพังมาก แล้ววันวันไหนที่ลูกไปกินหมูกระทะ ลูกไปกินข้าวต้มสองบาท ลูกไปกิน เอ็ม เค แล้วเราไปกินเพราะว่ามันก็จะโยโย่ขึ้น แฟนนะเหรอ แฟนปุ้ยอะเขาไม่ชอบเข้ากล้อง เขาไม่ชอบเข้ากล้อง เขาชอบแวบๆ เขาชอบแวบๆ <laughs> สวามีไม่ชอบเข้ากล้อง สวามีชอบแวบแวบ มาช่วยคุณปุ้ยไม่ได้ช่วยเลย ไม่ได้ช่วยเลย <laughs> อ่ะทีนี้นะคะ เออ ทีนี้ทำไมอ่ะ ในเมื่อร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันต่ำแล้วเนาะ เราก็ต้องทำตัวเองให้แบบว่าสุขภาพดีขึ้น ออกกำลังกาย กินอาหารที่แบบครบห้าหมู่นะคะ อาหารแบบโปรตงโปรตีนอะไรเงี้ย เพราะว่าโปรตีนนะสำคัญต่อร่างกายมากทุกคน เออ ทำไมโปรตีนถึงสำคัญต่อร่างกาย มาเมาส์ก่อนเดี๋ยวจะไปอยู่เวรอะ ทำไมโปรตีนถึงสำคัญต่อร่างกายนะคะ เออ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยเป็นส่วนประกอบของฮอร์โมนและน้ำย่อย ที่จะควบคุมการทำงานให้เราอะ ทำงานแบบปกติเลยนะคะ ช่วยไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ทุกคน ช่วยเพราะว่าไปทำให้เนื้อเยื่อของร่างกายเราแข็งแรงนะคะ เอ่อ เนื้อเยื่อของเราอะก็คืออะไร ผมเล็บกระดูกเนาะ ข้อตึงข้อต่อเนี่ยมันจะมีเนื้อเยื่อหุ้มให้เราอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเมื่อเช้าก็เล็บฉีกไปนะคะ เอ่อ อันนี้คือผลจากการทำเล็บเจล เขาเรียกเล็บเจลหรือเจลเล็บ เขาเรียกอะไร เล็บเจล ผลจากการที่ปุ้ยทำเล็บเจลคือ เขาต้องติดกาวใช่ไหม แล้วกาวอ่ะมันจะกินกินเล็บ มันจะค่อยๆกินเล็บให้มันบาง พอมันบางแล้วเราทำงานบ้านใช่ปะ มันทำงานบ้านอ่ะ มันก็ไปเอ่อ เอ่อ เข้าไปซึมไปในเนื้อเยื่อ เนื้อ เนื้อ เนื้อบางๆ ที่ว่าเวลาเล็บเราหลุดมันจะแบบ เราตัดเข้าเนื้อ เนื้อบางๆนั่นแหละ เนื้อเยื่อใช่ไหม เนี่ยแล้วก็ เด็กๆไปไหนคะ ลูกชายยังไม่ตื่น กีตาร์ยังไม่ตื่น เขานอนดึก เมื่อคืนเขาดูหนังกับพ่อเขา ดูหนังเสร็จกับพ่อเขา เขาก็ไปนอนกับปุ้ยที่ห้อง อ่า พ่อเขานอนห้องนี้ ปุ้ยนอนห้องนี้นะคะ เขาดูหนังกับพ่อเขาเสร็จ เขาก็มานอนกับปุ้ยแบบเที่ยงคืน เที่ยงคืนกว่ามั้ง ตอนนี้ยังไม่ตื่น แล้วก็เอาแกน เอาแกนไปนอนบ้านย่า บ้านย่าเขาอีกหลังหนึ่งนะคะ ออแกนไปนอนบ้านย่าอีกหลังหนึ่ง นะคะ ไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ถ้าเขายังอยู่นี่เขาก็ไปนอนกับปุ้ย เออ ถ้าเขาดูหนังกับพ่อเขาเสร็จ เขาก็ไปนอนกับปุ้ย ก็ทั้งคู่แหละกว่าจะได้หลับกันก็เที่ยงคืนนั่นแหละนะคะ อืม ทีนี้โปรตีนนะคะ โปรตีนเนี่ยเป็นเอนไซม์ต่างๆที่เป็นเร่งปฏิกิริยาในร่างกายเรา เร่งอะไร เร่งให้เรามีความตื่นตัว อ่า เร่งให้เราแบบว่ามีสมองสมองที่แบบพัฒนาขึ้นนะคะ เร่งผมให้แข็งแรงและยาวขึ้นนะคะ แล้วก็โปรตีนเนี่ยช่วยเป็นแบบโครงสร้าง มีแบบคอลลาเจนให้เราเล็กๆน้อยๆ มีคอลลาเจนเล็กๆน้อยๆให้เราด้วย ทำให้เราผิวพรรณดีนะคะ เออ ทีนี้ แล้วทีเนี้ยถามว่า ไทรอยด์เป็นพิษเอยเป็นไทรอยด์เอยเป็นทาลัสซีเมียเอยทานโปรตีนได้ไหมได้ค่ะ เพราะว่าเขาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพราะว่าสภาวะเราอะเม็ดเลือดขาวมันผิดปกติใช่ไหม แล้วตัวนี้เขาจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ จะเลือดขาวว่าทำงานได้ปกติดีขึ้น อืม ชื่นใจ ทุกคนแล้วก็โอ้พัดลมนะคะ พัดลมปิดพัดลมก่อน ร้อนก็ร้อนพัดลมผมผมมันก็ปลิวเข้าปากเข้าหน้าเข้าตาแล้วมันรำคาญนะคะ โปรตีนเนี่ยจะช่วยทำให้ เรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะคะ เขามีความแข็งแรง เขาเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายเรา เข้าไปขยายหลอดเลือดอ๋อนี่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 ทุกคน ลูกทีมปุ้ยอะน้องฝันน่ะ น้องฝันน่ะเขาเป็นเส้นเลือดปูด เส้นเลือดปูด เพราะว่าเขาเขาผอม เขาผอมคือนะเขาผอมอยู่แล้ว เขาไม่ได้ลดความอ้วนด้วยผอมนะ เขากินเก่งแต่ว่าเขาผอมแล้วทีนี้เขาทำงานหนักแล้วเส้นเลือดปูดใช่ไหม เส้นเลือดปูดแบบนี้แล้วเขาว่าเอาน้ำหยดปุ้ยไป เอาน้ำหยดปุ้ยไปกิน เขาบอกว่าพี่ปุ้ยทำไมเส้นเลือด เส้นเลือด ฝันมันหายไปแล้วว่ะ เออ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าตัวเนี้ย เออ กรดอะมิโน กรดอะมิโนที่ชื่อไพลินไพลินอีกแล้ว ไพลินเนี่ยลูกชื่อบอสปุ๋ย โพลีน อ่า โพลีนตัวเนี้ยเขาไปขยายหลอดเลือดให้ทำงานดีขึ้น โพลีนนี่คือเสาหลักของโปรตีนเลยนะ เขาไปขยายหลอดเลือด เออ มันถึงได้ เส้นเลือดเขาอะ หายปูด อืม นะคะ เนี่ยร้อนอีกแล้ว เปิดพัดลมก่อน <laughs> เดี๋ยวเข้าเปิดเข้าปากก็ปล่อยมันนะคะ ร้อนมากนะคะ มีหน้าที่ เออ ทำการแบ่งเซลล์ ตอนเราออกกำลังกายทำให้เราอะ เอ่อ ออกกำลังกายได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เราอักเสบด้วยนะคะ โปรตีนเนี่ยดีมากๆ เป็นแหล่งพลังงานช่วยให้พลังงานเราเติบโต ช่วยสร้างเซลล์ใหม่ สร้างเซลล์ใหม่ปุ๊บทุกคน คือเนี่ย คือร่างกายเราจะสร้างเซลล์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ ยี่สิบแปด ชั่วโมง เซลล์ใหม่อ่ะ ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แต่ตัวนี้จะไปช่วยเร่ง อ่ะ สามีเดินผ่านกล้องนะคะ ชอบมาก ผ่าน เดินผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไป <laughs> นะคะ เออ ตัวนี้จะไปช่วยให้เร่ง ตัวนี้จะไปช่วยเผาผลาญตรงพุงหมาน้อย เออ ไขมันที่มันออกยาก แล้วก็ เอ่อ ผัดเซลล์จาก ยี่สิบแปด ชั่วโมงเป็น สอง ชั่วโมง <laughs> นะคะ ดีมากนะคะ ช่วยเป็น ทำหน้าที่ขนส่งสารสารต่างๆอ่าขนส่งสารต่างๆเป็นสารเป็นเป็นตัวเหมือนเหมือนเหมือนรถไฟอะนะคะ รถไฟแบบว่าเอ้ยส่งส่งสารต่างๆตามร่างกายนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนอะไรเงี้ยแบบรถไฟเนาะเหมือนที่ปุ้ยเปรียบเทียบไปว่าโปรตีนอะเหมือนรถไฟเหมือนหัวรถไฟแล้วก็กรดอะมิโนเหมือนโบกี้ที่เขาวิ่งไปทั่วร่างกายเพื่อที่ไปส่งนู่นนี่นั่นนะไปซ่อมอ่าอ่าอ่าเราขับไปอ่ะรถไฟมาจอดตรงตรงหัวใจอ่า หัวใจทำงานผิดปกติก็ไปซ่อมแซมอ่าวิ่งไปที่ตับอ่ะรถไฟวิ่งไปที่ตับอ้าวตับทำงานไม่เต็มที่ส่งเลือดไม่ดีอะไรเงี้ยก็อ่าไปซ่อมแซมตับไปซ่อมแซมหลอดเลือด <coughs> ให้ทำงานได้ดีขึ้นเนี่ย <coughs> โปรตีนนะคะ ดีมากๆดีมากๆสุดยอดนะคะ ทีเนี้ยถั่วขาวอ่ะเออของปุ้ยอ่ะโปรตีนของปุ้ยเนี่ยจะมีถั่วขาวเนาะถั่วขาวถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวและทีเนี้ยถั่วขาวอ่ะเขาทำหน้าที่อะไรนะคะถั่วขาวเขาไปช่วยขับเสมหะช่วยบำรุงปอดลดอาการไอลดแป้งลดน้ำตาลเพราะในถั่วขาวมีเอนไซม์อ่าเอนไซม์เขาจะไปช่วยยับยั้งการดูดซึมแป้งและน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายนะคะนะคะแล้วก็ถั่วแดงทำหน้าที่อะไรถั่วแดงเป็น แหล่งไขมันต่ำเออลดความอ้วนด้วยบำรุงธาตุไฟนะคะ แล้วก็ถั่วดำทำหน้าที่อะไรถั่วดำทำหน้าที่ของไต ช่วยวิงเวียนศีรษะช่วยไม่ให้ร่างกายอ่อนแรงช่วยขับน้ำส่วนเกินไม่ทำให้ตัวบวมนะคะใครที่มีตัวบวมเนี่ยทานทานถั่วดำไปเลยนะคะแต่ว่าไม่ต้องต้มน้ำตาลไม่ต้องใส่กะทินะถั่วดำล้วนๆนะคะส่วนถั่วเขียวนะคะช่วยทำการทำงานของตับให้ตับทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วย เรื่องระบบขับถ่ายนะคะช่วยการติดเชื้อช่วยล้างสารพิษไม่ให้เราเป็นริดสีดวงทวารหนักหรือเราเป็นริดสีดวงทวารหนักอยู่แล้วแล้วเรามาทานถั่วเขียวอันนี้ช่วยในเรื่องของยาระบายอ่อนๆได้นะคะทุกคนเดี๋ยวปุ้ยไปอยู่เวรแล้ว แปดโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวแวะหาลูกสาวก่อน ลูกสาวอยู่บ้านย่า เดี๋ยวปุ้ยไปอยู่เวรก่อนนะขอบคุณทุกการรับชมนะคะเดี๋ยวปุ้ยติดติดสิ่งนี้ไปด้วยนะติดสิ่งนี้ไปด้วยนะใครที่อยู่อู่ทองอยู่อู่ทองนะวิทยาลัยการอาชีพอู่ทองใครอยู่ใกล้ๆนะเดี๋ยวปุ้ยไปอยู่เวรนะคะก็มานัดรับได้นะหรือละแวกใกล้เคียงปุ้ยส่งได้นะคะบ้านใหม่ดอนคาบ้านขามนะ อู่ทองตลาดอู่ทองนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่อยากออกมาเจอโควิดอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวปุ้ยส่งให้นะเพราะว่าตอนนี้ที่ตลาดอู่ทองแบบว่ามีคนติดโควิดเพิ่มอีกหนึ่งคนนะเมื่อวานนะคะก็เขาไป เป็นพ่อค้าพ่อค้าขายผักสดก็ไปเอาผักสดที่ ที่ตลาดดอนเมืองมั้งสีเมืองปุ้ยเรียกไม่ถูกอะไรเมืองเมืองอะสีเมืองหรือดอนเมืองเขาไปรับอ่ารับผักสดมาแล้วเขาก็มาขายที่ตลาดตอนเช้าที่อู่ทองก็ เอ่อ หายใจไม่ออก จมูกไม่ได้กลิ่นก็ไปตรวจก็พบเชื้อเนาะก็พบเชื้อนะคะแล้วก็ ลูกสาวพี่ฝน อยู่โรงพยาบาลเราก็จะไปเยี่ยมไงอยู่โรงพยาบาลอู่ทองนะคะไม่สบายเราจะไปเยี่ยม พี่ฝนก็บอกไม่ต้องมาเพราะว่าคนที่เป็นโควิดเขาอยู่ห้องพิเศษ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะคะนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นที่เราที่เราจะป้องกันโควิดได้เลยคือทำเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยไป search หาก่อนว่าอาหารอะไรที่ทำให้เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงได้นะคะแล้วก็ช่วยให้เราอ่ะ อยู่กับโควิดได้นะคะไม่เป็นโควิดคืออ่ะที่ปุ้ยรู้เลยก็คือแบบ วิตามินซีวิตามินซีพันกรัมวิตามินดีสองหมื่นมิลลิกรัมหรืออะไรนี่แหละนะคะต้องไปหามาทานนะแล้วก็ พวกที่เป็นกระชายขาวกับฟ้าทะลายโจรอย่าเพิ่งกินนะเพราะว่ามันเป็นพิษสำหรับคนที่ยังยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นโควิดนะคะใครที่ยังไม่ได้เป็นโควิดอย่าเพิ่งไปกินฟ้าทะลายโจรนะอย่าเพิ่งไปตื่นตัวกับกระแสที่ว่านู่นนี่นั่นนะเพราะว่าทำไมปุ้ยถึงกล้าพูดเพราะว่ามีคนแพ้ฟ้าทะลายโจรออกมาพูดแล้วว่าเขายังไม่ได้เป็นโควิดแต่เขากลัวไงเขากินอันนี้ไปกันไว้แต่จริงๆแล้วว่าฟ้าทะลายโจรมันมีสารมันมีพิษ สำหรับเราที่ยังไม่ได้เป็นโรคนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวปุ้ยไปอยู่เวรก่อนขอบคุณทุกการรับชมนะสวัสดีค่ะ